สวัสดีครับท่านผู้ชมในคลิปนี้นะครับผมจะมา DIY ปลั๊กพ่วงแบบสนามนะครับเอาไว้ใช้งานด้วยตนเองแบบกำหนดสเปคงานที่เราต้องการจะใช้นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ผมจะใช้เนี่ยก็จะมี บล็อกนะครับบล็อกเสียบผมซื้อมาเป็นบล็อกเสียบแบบ มี3รูนะครับแล้วก็ แบบ2รูเป็นบล็อกยางพาราอย่างดีเป็นชนิดทนทานนะครับ แล้วก็ สายไฟแบบ VCT นะครับขนาด 2.5 square มิลสาย2คูณ 2.5 square มิลผมจะใช้สายแค่2เส้นผมจะไม่ต่อกราวนะครับแล้วก็จะเป็นปลั๊กยางนะครับ แต่ตัวเขี้ยวนี้จะเป็นตัวเขี้ยวแบบเขี้ยวกลมเพราะว่าผมต้องการใช้แบบสมบุกสมบันนะครับใช้กับพวกตู้เชื่อมด้วยซึ่ง ใช้แบบกลมนี้จะ รับกระแส ของการกระชากกระแสเครื่องไฟฟ้าที่หนักๆได้ดีกว่าแบบแบนๆอุปกรณ์ที่ใช้ผมก็จะใช้แค่นี้เองซึ่งสาย 2.5 เนี่ยนะครับรุ่นนี้นะครับ จะใช้ไฟได้สูงสุดเนี่ย 3,600 วัตต์ด้วยกันนะครับซึ่งสาย 2.5 square มิลนะครับดูจากตารางนะครับสเปคของสายนะครับ 2.5 square มิลจะรองรับกระแสได้ 21 แอมป์นะครับ แล้วก็ใช้กำลังไฟได้สูงสุดนะครับ 3,696 วัตต์นะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวบล็อกแบบแค่นี้นะครับบางรุ่นนะครับอาจจะมีแบบเป็นที่เป็นสวิตช์ ปิดเปิดเป็นสวิตช์ตัดนะครับ ก็จะมีติดมาให้ด้วยแต่ว่าสวิตช์ตัดเนี่ยมันจะทนกระแสได้แค่ 10 แอมป์เท่านั้นนะครับผมเลยไม่ใช้เพราะว่า เราไปใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีการกระชากแรงๆพวกตู้เชื่อมอะไรอย่างเงี้ย พวกสวิตช์เนี้ยขาดนะครับพังเลยถ้าเกิดว่าเราจะใช้สวิตช์แบบปิดเปิดอย่างนี้ก็ไปใช้พวกเบรกเกอร์จะดีที่สุดนะครับถ้าเกิดต้องการใช้ กับอุปกรณ์เครื่องไฟฟ้าที่ มีกระแสกระชากไฟสูงๆก็ ตัว ตัดไฟก็ไปใช้พวกเบรกเกอร์จะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะมา ประกอบให้ดูแบบง่ายๆเลย เรามา งัด ตัวแผ่น ของปลั๊กเต้ารับนี่ออกก่อนนะครับทีนี้การต่อเนี่ย รุ่นนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับเขาจะ พ่วงระหว่างเต้ารับที่มีกราวกับไม่มีกราวมาให้เรียบร้อยนะครับ เพียงแต่ว่าเราแค่เอาสายไฟเนี่ยมาต่อเข้าที่ช่องของ สายลายแล้วก็นิวตรอนเท่านั้นเองนะครับนี่เขาเชื่อมมาให้เรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ก็โอเคเลยทีนี้สายนะครับ ตัวสาย อันนี้ผมปอกสายไปแล้วนะครับ ผมปอกสายไว้เรียบร้อยนะครับสาย 2.5 เนี่ยมันจะใส่เข้าบล็อก ยางตัวนี้ได้พอดีนะครับบล็อกยางตัวนี้จะรองรับสายได้สูงสุดนะครับ 2.5 นะครับเนี่ยใส่เข้าไปแล้วพอดีเลยนะครับเล็กกว่านี้ก็ได้สบายมากนะครับซึ่งสายไฟนะครับมก.ล่าสุดนะครับเขาจะกำหนดให้สายสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสายที่มีไฟนะครับแล้วก็ สายสีฟ้าเนี่ยเป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับ สายที่มีไฟอักษรย่อคือ L นะครับ ย่อมาจากคำว่า line นะครับแล้วสายสีฟ้านี่นะครับเป็นสายไม่มีไฟนะครับมีอักษรย่อว่า N นะครับคือนิวทรัลนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาเราต่อเราก็ต่อให้ตรงช่องนะครับสีน้ำตาลไปต่อเข้าช่องที่เขาเขียนว่า L นะครับสายสีฟ้าไปต่อเข้าช่อง ที่เขาเขียนว่า N นะครับ ทีนี้การต่อก็ ไม่ยากนะครับเราก็ ดูจาก ตัว เต้ารับปลั๊กเนี่ยเขาจะเขียนเลยนะครับเขาจะเขียน ด้านบนเนี่ย L นะครับ ด้านล่างเนี่ย N นะครับเราก็ เอาเสียบอย่างนี้นะครับน้ำตาลเข้า L นะครับฟ้าเข้า N การต่อเนี่ยให้เราเอาสายเนี่ยใส่เข้ามาในบล็อกซะก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆปอกทองแดงเนี่ยนะครับให้โผล่ออกมาเนี่ยก็ประมาณ สัก1 เซนติเมตรนะครับ ทั้งสองเส้น แล้วก็ ตรงนี้ก็เชื่อมไม่ยากนะครับแค่ เราคลายน็อต ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็มันจะมีล็อกข้างในเนี่ยแล้วก็เอาสายเสียบเข้าไปให้สุดนะครับแล้วก็ขันน็อต ตรงนี้ให้แน่นนะครับก็ใช้ได้นะครับ นี่ผมขันเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นก็เราก็เอาไอ้ตัวนี้ไปใส่ในบล็อกเลยนะครับแล้วก็ เขาจะ มีน็อตนะครับมีน็อตให้เราขันให้แน่นนะครับก็ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ให้เราล็อกตรงนี้ให้แน่นนะครับ เราล็อกนี้ก็ ดึงก็ไม่หลุดนะครับ สบายเลยนะครับทีนี้ก็ ต่อไปเราก็มาต่อที่ตัวปลั๊กเสียบนะครับ ให้เพื่อนๆใส่ตัวจุก สวมนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็เอามาใส่ในร่องของน็อตเลยครับผม สวมเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปแล้วก็เอาตัว รัดสายเนี่ยมาใส่นะครับ ตัวนี้จะรัดตัวสายนะครับ ให้แน่นนะครับดึงไม่หลุดนะครับ นี่ครับรัดเรียบร้อยนะครับดึงไม่หลุดนะครับนี่ มากๆเลยแล้วก็มีหู ให้แขวนด้วยนะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ปลั๊กพ่วงแบบภาคสนามของเรานะครับ ทนทานมากเลยนะครับโยน ลงพื้นลงอะไรเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกแบบพลาสติกเนี่ยบางทีอาจจะมีการแตกได้นะครับใช้งานได้ดีด้วยทนทานสมบุกสมบัน นะครับแล้วก็ใช้ในกระแสที่สูงๆได้ถึง 3,600 วัตต์คลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สนใจในการที่จะทำปลั๊กพ่วงเองนะครับก็ขอจบรายละเอียดไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ